เรามาเริ่มต้นนะฮะข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับข่าวนี้นะฮะเป็นเรื่องของลิเดียศรัณย์รัชต์โอ้โหทัวร์ลงนะก่อนหน้านี้นะ
เออ อืม ใช่ พี่พลอยโสดนะคะ
อืม
ใครจะมาทำพี่พลอยเสียใจไม่ได้เขาเป็นคนรักเดียวใจเดียว แล้วก็รักจริงหวังแต่งคนต่อไปจะต้องอะไรนะจะต้องรักจริงหวังแต่งกับพี่พลอยนะคะ
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวเราบางคนจำไม่ได้เอาโพสต์มาดูก่อน
เออ อืมโพสต์เอาเอาโพสต์มาดูเลยที่ลีเดียโพสต์แค่โพสต์เข้าข้างพี่สาวแบบเหมือนประมาณแบบอยากประกาศอะแกเพื่อนเพื่อเหมือนประมาณพี่สาวฉันโสดมานานมากแล้วฉันอยากจะประกาศให้พี่สาวให้ทุกคนรับรู้เหลือเกินว่าโสดสนิทนะจ๊ะถ้าจะมีรักครั้งใหม่จะต้องเป็นรักเดียวใจเดียวนะ
อืม อืม อ่า น่าเนี่ยรักครั้งสุดท้ายนะฮะจะไม่ทำให้เจ็บและเสียใจอีก
เออ นี่ไงคนมันก็อีคำว่ารักครั้งสุดท้ายไม่อยากเห็นพี่สาวช้ำใจอีกแล้วนะคะเนี่ยคนก็เลยนึกว่ารักครั้งสุดท้ายกับคอดีหรือเปล่าที่ทำให้ให้แบบเอ่อพลอยอะเสียใจขนาดนี้จนลีเดียจะต้องออกมา
อืม
protect
ใช่ก็มีคนมาเม้นว่าแบบเป็นการเรียกว่าโยนขี้นะฮะ
อืม ใช่
นะฮะเอาที่ชาวเน็ตเม้นนะภาพที่สามนะฮะมาดูกันนะฮะ
อืม
ที่มีคนมาเม้นว่าแบบเนี่ยเจ้าตัวก็มีให้เจ้าตัวมาพูดเองไม่ดีกว่าเหรอ
อืมมันมันเหมือนโยนขี้ให้เด็กให้คอดีนไง
นี่เท่ากับโยนขี้ให้เด็ก อืม
จริงๆฉันก็ว่ามันเป็นแค่เทคแหละคนก็เลยเข้าใจผิดแต่แต่ครั้งแรกที่ลีเดียโพสต์อะฉันนึกถึงอะไรรู้ป่ะ
อะไร
เหมือนบอกคนใหม่
อ๋อ
เหมือนบอกคนใหม่ไกลๆว่าเหมือนประมาณแบบ เอ้ย พี่สาวฉันโสดอยู่นะ ถ้าเธอจะมาจีบพี่สาวฉันนะเขาขอรักจริง
อืม อืม
รักจริงหวังแต่งแล้วนะ เธอต้องรักพี่สาวฉันคนเดียว ฉันคิดว่าบอกคนใหม่ ซึ่งคนใหม่ในสิ่งที่คิดเนี่ยฉันไม่รู้ว่าเป็นใครหรือเปล่า เป็นโต้งหรืออะไรหรือเปล่า แต่พอดีมันเป็นภาพพี่พลอยอะไปไหนมาไหนก็โต้งบ่อย
อ่าภาพที่ห้าเป็นภาพที่เขาชอบไปเที่ยวกันนะฮะ
เออ อืม
ล่าสุดนี้นะฮะคุณโต้งทูพีก็โพสต์นะฮะว่าไปกับคุณพลอยเนี่ยไปกินจิ้มจุ่มกันนะฮะ
อืม
ทีมงานเอามาดูนะฮะ
อืม
นี่มีไปกินเห็นไหมลาบร้อยเอ็ด
อืมนั่นแหละเขาไปกินจิ้มจุ่มกันก็ก็ยังอันนี้เป็นโพสต์หลังที่โต้งอ่ะออกมาประกาศว่าผมยังโสดครับผมยังโสด
ใช่ไหม อืม
ผมโสดอยู่ครับแต่ถามว่าหวั่นไหวกับพลอยไหมหวั่นไหว
อืม
พลอยเป็นคนสวยผมเป็นแฟนคลับแอบชอบเขามาตั้งนานตั้งแต่เขาเขาแบบเออเอาเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยทำไมผมจะไม่หวั่นไหวกับพี่พลอย
อ่า อืม
แต่ถามว่าจะพัฒนาไหมผมยังไม่ได้คิดเรื่องนี้
อืม
เออโต้งเคยบอกไง
พักหลังๆนี่ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย
บ่อยแกอย่างที่ฉันบอกไงคนเรามันเจอกันแล้วมันถูกใจกันแล้วมันเหมือนประมาณแบบคนนี้ไลฟ์สไตล์เหมือนเรา
นะฮะ อ่า
เออกินยิบได้เยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออไปเหอะกับคนนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ไง
อืม อืม นี่อันนี้ก็เป็นภาพที่แบบอ่าเดินไปด้วยกันเห็นไหมฮะ
อืม นั่นแหละ ถูกคนก็เลยสงสัยไงสิ่งที่ลีเดียโพสต์ต้องการสื่ออะไรสื่อกับโต้งหรือว่าสื่อกับคอดีน
เออ
เออ
สื่อกับใครกันแน่บอกคนเก่าหรือบอกคนใหม่
ใช่ ใช่ไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านทำไมอะไรประมาณเนี้ยเออนั่นแหละ
เออ นะทัวร์ก็เลยมาลงที่คุณลีเดีย
อืม ใช่แต่เมื่อวานลีเดียออกมาเคลียร์ละ
ใช่ไหมฮะ อ่า
อืม
นะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังคุณลีเดียกันนะฮะว่าเรื่องนี้เนี่ยที่ทัวร์ลงจากการโพสต์ถึงคุณพลอยเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ
อืมไป
อ่ะลีเดียเชิญครับ
โสดจริงๆตอน ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้แหละ
อันนี้ต้องไปถามเจ้าตัวนะอ่าอันนี้ต้องอันนี้ต้องถามเขาแต่ว่าเรื่องโพสต์ของเราคือไม่ไม่ได้
ตอน
ไม่ได้แบบไปต่อว่าใครอะไรเงี้ยคือเป็นพูด in general พูดโดยรวมซะมากกว่า แล้วก็พูดด้วยแบบ คือวันนั้นได้ไปทำงานด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พี่พลอยก็สวยขึ้นน่ะก็ก็ห่วงพี่อะไรเงี้ยค่ะไม่มีอะไรก็จริงๆไม่ได้ไม่ได้พาดพิงอะไรถึงคอดินเลย เลยก็อาจจะอาจจะทำให้แบบคนคิดไปทางนั้นแต่จริงๆเราไม่มีอะไรเลยเดียกลัวว่าคอดินจะเข้าใจเราผิดมากกว่าอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยมีการแบบโทรไปคุยกับน้องแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยคือก็ไม่อยากให้น้องเขารู้สึกแบบ feel bad อะไรเงี้ยก็ก็เคลียร์เรียบร้อยไม่ได้มีอะไร
กับกระแสข่าวล่าสุดกับ
กระแสข่าวอันไหนล่ะ
กับโต้งกับโต้งเป็นไงบ้าง
<laughs> อ๋อ
พี่พลอยก็โดนโยงไปกับพี่โต้งอีกอีกคนนึงไงว่าเออ
โยนโยงไปหาโต้ง โสดโสดจับคู่
อ๋ออันนี้ต้องถามเขา
อ่ามีโอกาสคุยบ้างไหมฮะตั้งแต่ตั้งแต่พอมีข่าวว่าเอ้ยเขาโยงไปหาโต้งอะไรอย่างเงี้ยกับพลอยอย่างเงี้ย
ก็ก็คุยตลอดก็คุยกับพี่พลอยตลอดเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในเรื่องของแบบคบกันไหมอะไรไหมอันนี้ถามถามเขาเองดีกว่า <laughs>
เอาหนัก
เชียร์ไหมเหรอเอาเป็นว่าอย่างที่ที่โพสต์ไว้อะคือขอให้แค่พี่พลอย happy มีความสุขเราแบบโอเคอะก็เราคอย support เขาตลอด
คือพี่ว่าไงเราว่าไง
พี่ว่าไงว่างั้นขอให้พี่มีความสุขเมื่อไหร่ที่พี่ sad น้องอยู่ตรงนี้เสมออ่า
อืม
แต่จำไว้ว่าเวลาเพื่อนพูดอย่างเงี้ย
อืม
มีกลิ่น
ใช่ไหม
มีกลิ่นว่าเหมือนเรารู้แหละว่าเพื่อนกำลังเริ่มเพิ่งเริ่มมันเป็นการเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มนับหนึ่งนับหนึ่งในที่นี้ก็คือทำความรู้จักกันก่อนไปเที่ยวมาไปเที่ยวเอ่อเหมือนประมาณใช้ชีวิตในการแบบเอ๊ะจะตกลงก่อนว่าฉันจะไปต่อหรือเหมือนประมาณแบบแค่เพื่อนเถอะพ่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
อืมมันเป็นมันเป็น feel ประมาณนั้นก็คืออย่างที่บอกแหละอย่างที่ฉันบอกแกว่าเขายังไม่ได้คบกันเป็นแฟนหรอก
อืม อืม
อยู่ในสถานะ situationship คือ feel แฟนแต่ยังไม่ใช่แฟนศึกษากันไปเพิ่งเริ่มเอง
เออ อืมเพิ่งเริ่ม
เออเพิ่งเริ่มได้ไม่กี่เดือนเองเป็นเพื่อนกันมานานก็จริงแต่ว่าหมายถึงว่าเริ่มเริ่มเริ่มเหมือนประมาณฉันชอบคนนี้จัง
เออ เออ
เอออะไรประมาณเนี้ย
นะฮะทีมงานเอาภาพพลอยโต้งมาก็ได้นะภาพที่แปดนะฮะให้มาดูซิว่าอ่าสองคนนี้นะครับก็คืออย่างที่คุณลีเดียบอกว่าก็มีโทรไปเคลียร์กับคุณคอดีนด้วยนะ
อืม อืม ใช่เพราะว่าในสิ่งที่ฉันคิดอะที่ที่ลีเดียโพสอะมันเขาไม่ได้หมายถึงรักครั้งรักครั้งเก่าๆของลีเดียอะไรขนาดนั้นหรอกมันไม่ได้หมายถึงคอเดียคอดีนแต่ว่าอาจจะหมายถึงคนก่อนหน้านั้นที่เป็นผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่กับกับน้องคอดีนอะเขาเหมือนประมาณแบบกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน
เออ อืม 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 เออ
เออ
นะครับ
นั่นแหละแล้วก็อาจจะเป็นการเตือนคนใหม่ๆที่เข้ามาเพราะนิสัยโต้งเขาก็จะเป็นคนเฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโกะสาวเยอะคนคุยเขาก็แบบมีแฟนคลับ
อืม ก็เป็นศิลปิน
เออแฟนคลับมากรี๊ดเยอะอาจจะเป็นแบบห่วงเพื่อนห่วงเพื่อนไปหน่อย
อืม เออ อืม
แค่นั้นเองก็เลยออกตัวเยอะไปหน่อยซึ่ง
เออ
พี่พลอยเขาจะถามว่าจะออกมาพูดไหมฉันว่ายัง
อืม
ยังในที่นี้ก็คือฉันฉันดูอยู่เธอจะให้ฉันพูดอะไรอยู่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 จะให้บอกว่าเป็นแฟนกันค่ะมันก็ไม่ใช่อยู่ๆจะให้มาทำร้ายเหมือนประมาณมันก็ไม่ได้คิดอะไรมันก็ไม่มันก็ไม่ดีอีกเพราะเรากำลังดู
อืม เออ
เออ
ก็เหมือนว่าตอนนี้สนิทอยู่แหละ
เป็นผู้ชายฉันคิดว่าเป็นผู้ชายที่สนิทที่สุดในในฐานะดารานะที่จะต้องใช้คำพูดอ่ะเป็นผู้ชายที่สนิทที่สุดค่ะแต่พี่พลอยเขาเป็นคนที่เหมือนประมาณแบบชอบคือถ้าชอบกูก็บอกว่าชอบ
อืม อืม อืม
เออแต่คนเนี้ยเขาอาจกำลังศึกษาอยู่ขอเวลาแม่อีกนิดมัมบอกว่าขอเวลาอีกนิดนึง
เออ
เออฉันรู้แล้วว่าแบบจะพัฒนายังไงเดี๋ยวฉันก็พูดเองฉันเป็นคนไม่ได้ปิดบังใดๆอยู่แล้ว
เออ แต่คุณโต้งก็ออกมาบอกกับสื่อแล้วว่ามีหวั่นไหว
เออ มีหวั่นไหวแต่ผมโสดอยู่
อืม นี่ไง
เออ
นะครับอ่ะ
อืม
ก็ดูกันต่อไปกันละกันสำหรับแฟนคลับของทั้งคู่นะครับ
อืม ต้อง
ว่าจะยังไงกันนะครับ